เจอไหมนะเจอไหมนะ เจอไหมนะแตงกวาว้าวดูสิ กำลัง ต่อยอดแล้วก็มีผลเล็กๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลย แต่ตอนนี้เรากำลังจะหาผล ใหญ่ๆพร้อมรับประทาน มีไหมเอ่ย เหมือนจะเจอแล้วนะ นี่ไง อ่าเก็บก่อนนะ หนึ่งลูกสองลูก อุ๊ย ตรงนี้ด้วย นี่สองลูกติดกันเลย อืมใหญ่มากแก่แล้ว มีอีกไหมเอ่ย ยังมีอีกแปลงหนึ่ง อู้อันนี้ กำลังสวยเลย ไม่แก่เกินไม่อ่อนเกิน ใครตาดีช่วยหาหน่อย สวนแตงกวาคุณตา เจอละอยู่อีกแปลงหนึ่งไปกัน ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากเจอไหมเอ่ยเจอไหมเอ่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่ใหญ่มากๆเลย เบอร์เรอ อีกลูกหนึ่งเอาไหมตัวเล็กๆนี้ เอาไหมเอ่ยลูกนี้ ก็สวยอยู่ ไอ้ นี่ค่ะโอเค โอ้โหนั่นไง ลูกเบอร์เรอ นี่ สวยมากแตงคุณตา ตรงนี้ นี่นี่ อ่า ป่ะ เดี๋ยว เอาตะกร้ามาใส่กัน อืม กี่ลูกละ ห้าลูกแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่บาท ว้าว วันนี้เราได้แตงจากสวนคุณตา สดๆ จากต้น ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประหยัดเงินไป ยี่สิบบาท ขอบคุณคุณตานะคะ